อาจารย์คะเราได้ยินเสียงสะท้อนมานะคะว่าภาคประชาชนเองก็ตั้งคำถามเยอะถึงเรื่องของสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้าก่อนหน้านี้ในขณะเดียวกันก็มาพร้อมกับดราม่าเรื่องของคุณหมอชลน่านนะคะที่ออกมาพูดถึงเรื่องของการอยากให้คนไทยเนี่ยมีลูกอาจารย์เห็นคุณหมอชลน่านพูดประเด็นนี้เนี่ยแวบแรกอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็จริงๆต้องยอมรับว่า เป็นการมองปัญหาที่ ไม่ถูกจุด
ค่ะ
ถูกไหมคะคือคนมีลูกหรือไม่มีลูกเนี่ยเป็นเสรีภาพส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจไว้ก่อนไม่สามารถจะไปบังคับใจใครได้สองมาดูสถานการณ์ของคนที่มีลูกเราจะพบว่ายังไงก็ตามเนี่ยคนรวยเขาก็มีลูกน้อยอยู่แล้ว คนที่มีลูกเนี่ยจะอยู่ในส่วนของคนที่ทำงานเนี่ยจำนวนมากแล้วก็พบว่าส่วนใหญ่เนี่ย นอกเหนือจากเขาตัดสินใจเองนะคะว่าเป็นโสดแล้วไม่อยากมีลูกเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยอยากมีลูก
ค่ะ
แม้ว่าจะมีรายได้น้อยแต่ว่าครอบครัวส่วนใหญ่ยังยึดหลักว่ามีลูกปู่ย่าตายายก็อยากให้มีหลานนึกออกไหมคะแต่คราวนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงทำไมสถิติเด็กถึงน้อยลงเราลองนึกภาพวันนี้แรงงานคนทำงานเนี่ย30 กว่าล้านที่มีประกันสังคมที่มีการดูแลเบื้องต้นเนี่ยมันอยู่ในวงแค่10 กว่าล้าน คน20 กว่าล้านอยู่นอกระบบ ซึ่งไม่มีสวัสดิการจริงๆจังๆเรื่องของแม้แต่เรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรเพราะฉะนั้นการจูงใจด้วยเงินสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้าที่พวกเราเรียกร้องเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่า
ค่ะ
ในนี้ก็พูดกันมาแล้วหนึ่งเงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้าเนี่ยวันนี้เด็ก4 ล้านกว่าได้เพียง2 ล้านกว่า โดยอ้างว่าไม่มีเงิน แล้วก็อ้างมาอย่างนี้ตลอด9 ปีมาแล้วนะคะว่าไม่มีเงินแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีคำว่าพอและไม่มีคำว่ารวยสำหรับประเทศไทยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในนโยบายของรัฐบาลถ้าคุณคิดว่าเรื่องเด็กเล็กสำคัญคุณก็ต้องให้วันนี้เด็กถูกทิ้งไว้ข้างหลังนายกไปพูดเนี่ยสหประชาชาติ
ค่ะ
เรื่อง SDG เรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังวันนี้เด็กเล็กอย่างน้อย2 ล้านกว่าคนถูกทิ้งไว้ข้างหลังแน่นอนอยู่แล้วชัดเจนแล้วมันจะจูงใจให้คนอยากมีลูกได้ยังไงในสถานการณ์ที่คนจนเยอะมากในประเทศด้วยสองก็คือเรื่องของศูนย์เด็กเล็กที่เมื่อกี้รายการก็พูดถึงศูนย์เด็กเล็กเนี่ยทั่วประเทศ 50,000 กว่าแห่งที่รัฐสนับสนุนก็รับเด็กได้แค่2 ล้านคนค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กอีก2 ล้านกว่าคนอย่างน้อยที่มีสัญชาติไทยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ไหนก็คือดิ้นรนไปตามยถากรรมก็เป็นการเลี้ยงกันแบบปู่ย่าตายายเลี้ยงกันแบบศูนย์ชุมชนซึ่งในกรุงเทพมีเยอะมาก เราพยายามบอกว่ารัฐต้องเข้ามาสนับสนุนให้ศูนย์เด็กเล็กที่ใกล้บ้านเขาสามารถเอาลูกไปฝากไว้ได้เนี่ยได้รับเงินสนับสนุนวันนี้ไม่นะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขเหล่านี้มันฟ้องว่ามันจะจูงใจให้คนอยากมีลูกได้อย่างไรคนทำงานในโรงงานเช้าก็เข้ากะเช้าสายบ่ายเย็นไม่รู้เวลาไหนกันแน่เอาลูกไว้ที่ไหนคนไม่มีปู่ย่าตายายไว้ที่ไหนแม้มีปู่ย่าตายายก็ยังมีปัญหาเยอะแยะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้าโดยดูที่เงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้ากับศูนย์เด็กเล็กถ้วนหน้ารับตั้งแต่เราเรียกร้อง6 เดือนขึ้นไปเลยค่ะเพื่อให้พ่อแม่เนี่ยสามารถไปทำงานได้ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะถ้าดูจากสิ่งที่คุณหมอชลน่านบอกเนี่ยนะคะว่าอยากจะผลักดันเรื่องของการมีลูกเยอะให้เป็นวาระแห่งชาติกับนโยบายที่อาจารย์บอกว่ามันขาดหายไปทั้งเรื่องสวัสดิการทั่วหน้าเด็กเล็กมันดูย้อนแย้งไหมคะตอนนี้เรามีความคืบหน้าที่ มีทิศทางที่ดีขึ้นบ้างไหมสำหรับรัฐบาลใหม่นะโดยมีคุณหมอชลน่านเป็นเจ้ากระทรวงแบบนี้นะคะ
ใช่ คือคุณหมอชลน่านเนี่ยเป็นเพียงมิติเดียวค่ะคุณหมอชลน่านพูดในเชิงคุณหมออยู่สาธารณสุข
ค่ะ
แต่ความเป็นจริงแล้วนโยบายใหญ่ของรัฐบาลใหญ่กว่านั้นอีก
อืม อืม
ก็คือ ต้องพูดในแง่เพื่อไทยแล้วก็รัฐบาลทั้งโดยรวมคุณหมอชลน่านแค่ปีกหนึ่งของสาธารณสุข
ค่ะ
คือไปพูดเรื่องการส่งเสริมการมีบุตรซึ่งโอเคไปดูแลเขาตั้งแต่คลอดไปดูแลสุขภาพของเด็กไปทำอะไรอันนี้อาจจะได้แต่นโยบายใหญ่ไปไม่ถึงนั้นคุณหมอพูดเนี่ยเป็นเพียงเสี้ยวเดียวของเรื่อง
ค่ะ
จริงๆแล้วนโยบายของรัฐบาลเนี่ยไปเน้นเรื่องเงินดิจิทัลว่าต้องให้ก่อนโดยอ้างว่าดูแลเศรษฐกิจถามว่าดูแลเศรษฐกิจเราไม่ปฏิเสธเนาะใครๆก็อยากให้ดูแล
อืม ค่ะ
แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเงินที่ให้เด็กเล็กเนี่ยที่เราเสนอเนี่ยเราเสนอมากกว่า600มากกว่า เขาเรียกว่าตั้งแต่ท้องถึง6ปีเนี่ยเงินเหล่านี้ลองนึกภาพนะคะท่านผู้ชมอาจจะนึกออกเลยว่าพอให้เงินกับเด็กๆเนี่ยเงินเหล่านี้จะเข้าเศรษฐกิจเลยซื้อนมซื้อของใช้ไปโรงพยาบาลซื้อของเล่นกระทั่งป่วยหรือซื้อแพมเพิร์สอะไรก็ตามเงินที่ให้เด็กไม่ได้หลุดออกไปจากระบบเศรษฐกิจเป็นเงินหมุนเวียนที่เร็วแล้วก็ยั่งยืนเนื่องจากว่าให้ตั้งแต่0ถึง6ปี
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้ทั่วประเทศจริงๆแล้ว
อืม
ดิจิตอลเนี่ยรัฐบาล ออกมาแถลงบอกว่าขอให้ให้เงินตรงนั้นก่อนส่วนเรื่องเงินถ้วนหน้ายังไม่ให้นี่พูดตรงๆนะคะเขาพูดอย่างนั้นแต่ว่าเงินที่ให้ดิจิตอลเนี่ยให้ตั้งแต่อายุ16ปีจริงๆให้ถ้วนหน้า
ค่ะ
ไม่เจาะจงเด็กคือให้เด็กอายุ16ปีเลยแล้วก็บอกว่าให้เกือบทุกคนเลย ขณะที่ของเด็กเนี่ยบอกว่าให้ถ้วนหน้าไม่ได้ต้องมาตรวจสอบความจน
อืม
เห็นไหมคะย้อนแย้งอย่างที่คุณนุ่นพูดเลยว่า
อืม
รัฐบาลเนี่ยสับสนมากมีความเชื่อที่ผิดว่าการให้เงินดิจิทัลจะหมุนเวียนเศรษฐกิจแต่ขณะเดียวกันเงินให้เด็กเล็ก0ถึง6ปีให้มาเดือนละ1,000ยกตัวอย่าง
ค่ะ
เด็ก4ล้านกว่าคนเนี่ยมันหมุนเวียนเศรษฐกิจได้ทั่วประเทศอย่างจริงจังด้วยแต่ว่าคือกลายเป็นว่าอ้างว่าไม่มีเงินแล้วก็ต้องตรวจสอบความจนทั้งที่ไม่มีเงินเนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาล แล้วก็ยิ่งไปพูดกับสหประชาชาติเนี่ยยิ่งควรจะต้องกลับมาแก้ไขเพื่อจะดูแลเรื่องนโยบายเด็กเล็กถ้วนหน้าค่ะ
อาจารย์ย้ำมาตลอดนะคะว่าเรื่องของเงินอุดหนุนเด็กเล็กเนี่ยมีความสำคัญจริงๆเพราะว่าเป็นรากฐานสำคัญของหลายเรื่องรวมถึงเศรษฐกิจด้วยอยากให้อาจารย์ฝากข้อเสนอสั้นๆช่วงท้ายตรงนี้นิดนึงอะค่ะเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่าคงต้องมีหลายกระทรวงที่เข้ามาเกี่ยวข้องถ้ารัฐบาลจะผลักดันเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาลชุดนี้ไหมคะ
คือเรื่องนี้ตรงไปตรงมารัฐบาลตัดสินใจได้เลยใช้เงินงบประมาณไม่มากเพราะฉะนั้นถ้านายกก็ดูแลกระทรวงการคลังอยู่แล้วแล้วก็คุณหมอชลน่านก็ดูเหมือนสนใจเรื่องเด็กเอาละแม้ว่าจะพูดยังไม่ตรงประเด็นสักทีเดียวแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าทุกคนยอมรับเนี่ยรัฐบาลตัดสินใจได้จัดงบประมาณได้เงินอุดหนุนเด็กถ้วนหน้าสำหรับเด็ก4 ล้านกว่าคนเนี่ยจะให้เท่าไหร่ก็ตามแต่ขอให้ให้ถ้วนหน้าสองก็คือเรื่องศูนย์เด็กเล็กนะคะคุณนุ่นเรายังอยากให้ดูแลเรื่องศูนย์เด็กเล็กเพราะว่าศูนย์เด็กเล็กตอนนี้รับเด็กได้แค่2
ค่ะ
ล้านกว่าคน
ค่ะ
เด็ก2 ล้านกว่าคนเนี่ยยังต้องการเงินสนับสนุนเพื่อให้เขาได้เติบโตและเรียนรู้พัฒนาศักยภาพ
อืม
ต้องทำควบคู่กันค่ะสองอย่างนี้บางอย่างก็ใช้เงินทันทีบางอย่างก็ยังไม่ได้ใช้เงินขอแต่เพียงมีนโยบายที่ชัดเจนอยากขอเรียนฝากนะคะว่ารัฐบาลใหม่ควรจะ
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนทิศทางจากรัฐบาลเก่าเมื่อขึ้นมาเป็นรัฐบาลใหม่แล้วก็ขอให้เปลี่ยนนโยบายเหล่านี้ด้วยก็จะสามารถแก้ปัญหาของการคนไม่อยากมีลูกได้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะชัดเจนนะคะอาจารย์ต้องคู่ขนานกันไปทั้งการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงนโยบายสวัสดิการโดยเฉพาะเด็กเล็กซึ่งเป็นรากฐานสำคัญจริงๆนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์สุนีนะคะที่มาร่วมวิเคราะห์กับเรานะคะสวัสดีค่ะ